แรนดอมของคนธาตุลมนะคะ คนโสดแบบเราทำไมถึงยังไม่มีแฟนสักทีเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามกับผู้ติดตามใหม่และเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาดูคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของช่องดูไพ่เล่าเรื่องนะคะ นั่นได้แก่ขนมยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา เขาก็จะมีถึง 9 รสชาติด้วยกันนะคะ ก็จะมีรสคัสตาร์ด รสใบเตย รส marble choc รสคาปูชิโน่ รสกล้วยหอม รสเมลอน รสนมฮอกไกโด รสมะพร้าว และรสสตรอเบอรี่ หาซื้อได้ง่ายที่ 7-Eleven ทุกสาขาห้างสรรพสินค้าทั่วไปร้านสะดวกซื้อนะคะ ยังไงก็ขอฝากขนมยูโรเค้กให้เพื่อนๆช่วยกันสนับสนุนด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ และเพื่อนๆคนใดสนใจนะคะ อยากจะเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้ ผ่านช่องทางภายใต้คลิปนี้ฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะ โปรแกรมสินแซบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพื่อนๆชอบประทับใจนะ เติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ เดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะธาตุลมกุมตุลเมถุน ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ด้อมคนโสดแบบเราทำไมถึงยังไม่มีแฟนสักที เราต้องมาดูไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของคนธาตุลมนะคะ ว่าคุณใช้ชีวิตยังไงคะทำไมถึงยังโสดอยู่ ธาตุลม ขอพลังงานหน่อยสิว่าธาตุลมใช้ชีวิตยังไงเนี่ย ทำไมถึงยังโสดอยู่คะ พลังงานคนธาตุลม Hermit มาใบแรกเลย สวดมนต์หรือเปล่า สวดมนต์นั่งสมาธิบวชไหม ปลีกวิเวก อารมณ์ประมาณนั้นนะ อารมณ์แบบปลีกวิเวก introvert ชอบอยู่คนเดียว The Star อยู่คนเดียวแล้วสบายใจ ชินกับความเหงา ไม่ได้มองว่าความเหงามันทำร้ายเรา เรากลับรู้สึกโล่งใจ ไม่มีพันธะ ไม่มีภาระผูกพันนะคะ มีเงินก็ใช้คนเดียว ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง อารมณ์แบบรักอิสระ แล้วก็โฟกัสเรื่องของตัวเอง มีเป้าหมายในชีวิต ในระยะยาว อยากสร้างความมั่นคง ฉะนั้นเป้าหมายจริงๆของคุณอาจจะไม่ใช่เรื่องของความรักเลยด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วคุณก็เหมือนกับไม่ได้ไปโปรยเสน่ห์ให้ใครด้วยอะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีเสน่ห์นะ แต่เพียงแค่ว่าเราอยากทำตัวธรรมดาธรรมดาไม่อยากเป็นจุดเด่นนะคะ ไม่อยากเป็นจุดเด่นให้ใครสนใจเรา <chuckles> 9เหรียญนะคะ 3ถ้วย ถึงแม้ว่าคุณจะเป็น introvert นะ แต่คุณก็มีเพื่อน ก็มีบทบาทในช่วงที่เข้าสังคมเหมือนกัน แต่มันก็ไม่ได้บ่อยอะ เข้าสังคมได้นะ แต่เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวมากกว่านะคะ คุณอาจจะไป enjoy ข้างนอกบ้าง ไปเที่ยว เที่ยวกับเพื่อนน่ะนะ หรือว่าไปแฮปปี้ดี๊ด๊า ทำกิจกรรมข้างนอก อาจจะไม่ได้บ่อย แต่มันก็เป็นตารางชีวิตของเราที่บางครั้งเราก็มีโมเมนต์ที่จะต้องเข้าสังคมไง ธาตุลมก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะอยู่ในถ้ำ ปลีกวิเวกไม่เอาใครเลย มันก็ไม่ใช่แบบนั้น แต่เพียงแค่ว่าถึงแม้ว่าคุณนั้นน่ะจะเข้าสังคมมีคนเข้ามาชอบหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณก็ยังแบบไม่ได้ให้พิกัดในการติดต่อสื่อสารกับใครง่ายๆนะคะ ชีวิตก็เลยโสดไง 3ถ้วย The Moon ธาตุลมไม่ใช่คนที่ไว้ใจใครง่ายๆนะ แล้วก็ไม่ชอบความสัมพันธ์ที่มันแบบ หวือหวา ความสัมพันธ์ ที่มา แล้วคลั่งรักเลยเปล่า คุณชอบ ความสัมพันธ์ที่ค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันน่ะ แต่ส่วนใหญ่คุณมักจะเจอความสัมพันธ์แบบ เข้าหาคุณตรงๆแล้วธาตุลมคุณรู้สึกไม่อินเปล่า ไม่ได้อินคนที่เข้าหาฉันตรงๆอะ คุณรู้สึกว่ามันไม่มีศิลปะในการเข้าหาเลย มันตรงเกินไปอะ ตรงฉินเกินไป จนบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าคนที่เข้ามาไม่รู้จักกาลเทศะ ไม่มีมารยาทด้วยซ้ำ ดูกลางๆยังไงก็ไม่รู้ คุณอาจจะไปคิดแบบนั้นเลยนะ มันเหมือนกับว่าไม่มีศิลปะในการวางตัว คุณไม่ชอบคนที่ไม่รู้จักวางตัว นะคะ แบบเฟียสเกินไปอะไรประมาณนี้ คุณก็ไม่ชอบ แล้วคุณน่าจะเจอในลักษณะแบบนั้นน่ะ นะคะ มาดูสถานการณ์ความรักของธาตุลมคนโสด เรามาเช็คกันซิพลังงานความรักคนโสดช่วงนี้เป็นยังไงเอ่ย พลังงานความรักคนโสดช่วงนี้ธาตุลม9ถ้วย 9ถ้วย8ไม้นี่เห็นไหม ขนาดคุณเก็บตัวอยู่ในห้องเงียบๆนะ ก็ยังมีคนทะลุหน้าต่างเข้ามาหาธาตุลมนะ เอาจริงๆ แล้วถ้าคุณเช็คเรตติ้งอ่ะ จะเข้ามากันเยอะขนาดไหน นี่ขนาดหลบอยู่หลังเสานะ ไม่เป็นจุดเด่นให้ใครมาชอบเรานะ ยังมีคนมองคุณเลย ธาตุลม 3ไม้เท้า คือมีคนแอบชอบธาตุลมจริงด้วยอ่ะ แต่เพียงแค่ว่าเขาดูจังหวะในการเข้าหาธาตุลมไม่ได้อ่ะ เพราะดูเหมือนธาตุลมคุณไม่ค่อยอะไรกับใคร คุณดูแบบว่ามีโลกส่วนตัวจนฝั่งตรงข้ามเขาก็เหมือนกับไม่กล้าเข้ามา เพราะเขากลัวถูกบล็อก กลัวโดนบล็อก นะคะ เพราะว่าธาตุลมคุณเป็นคนขี้รำคาญด้วยนะ แบบว่าถ้าใครก็ตามที่แบบคุณรู้สึกไม่ชอบแล้วทักมาเรียงบทความหรือเข้ามาสารภาพคุณแบบตรงๆเลยแบบนี้คือธาตุลมบล็อกหมดจริงๆนะเนี่ย ก็คือไม่เอาเลยนะคะ หรือบางคนอยากเก็บไว้ก็อ่านข้อความนะ แต่ก็ไม่ตอบอะไรอ่ะ ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นน่ะ แต่อยากเก็บเอาไว้ให้ดูชีวิตเราเฉยๆ ธาตุลมจะเป็นแบบนั้นไหมอะ สถานการณ์ความรักธาตุลมเหรอ โห การแสดงออกของคนธาตุลมนะ กวางมองว่าคุณเทใครไปหลายคนละ มันอาจจะไม่ได้เป็นการตั้งใจที่จะเทเข้าใจปะ แต่มันเป็นรูปแบบของการปฏิเสธอะก็คือชีวิตนี้ไม่เอาใครเข้ามาเป็นภาระทางด้านจิตใจ อาจจะยังไม่พร้อม แล้วคุณไม่พร้อมพิสูจน์ใครด้วยนะธาตุลมไม่พร้อมพิสูจน์ใครทั้งนั้น คือคนนั้นจะดีแบบสวดมนต์เข้าหาคุณเลย <coughs> นะคะ คุณก็ ไม่อยากพิสูจน์อะถ้าเขาจะเป็นคนดีก็ มันก็เป็นผลประโยชน์กับเขาไง ก็ดีแล้วที่เขาเป็นคนดี แต่ไม่ใช่ว่า เราจะไปอินกับความดีของเขา แล้วเราจะต้อง เข้าไปรักเขาแบบนี้ แม่ชีแถววัด แม่พระสวดมนต์อยู่ตามวัดอย่างนี้เราก็ไปตกหลุมรักดิ นะคะ ใน เขาเรียกว่านักบวชเหรอ หรือคนที่แบบบำเพ็ญตบะ อันนั้นน่ะ คนดี แต่ก็ในกลุ่มเฉพาะในกลุ่มคนดีนะ คนไม่ดีก็มีอ่ะ อันนี้พูดเปรียบเปรยให้เห็นภาพ ไม่งั้นเราก็ไปรักตรงนั้นหมดแล้วสิ ถูกปะ ฉะนั้นถ้าใครคนนึงมาทำดีกับเราแล้วจะอาศัยการทำดีตรงเนี้ย เพื่อให้เราตอบแทนด้วยความรักเนี่ย อาจจะยังไม่ใช่ธาตุลมนะ บางทีธาตุลมคุณอาจจะตอบแทนด้วยมิตรภาพดีๆก็ได้นะคะ โอเค เนี่ยดูสิธาตุลมเนี่ย ราชินีดาบมาเลยรักคนยากมาก เป็นคนที่แบบอาจจะเป็นคนแบบมาตรฐานสูงไหม มีมาตรฐานในแบบที่ตัวเราต้องการอยู่แล้ว แล้วมันยังไม่มีใครเข้ามาตรงใจกับเราอะ6ดาบก็คือคุณอาจจะไล่ไปไกลๆเลยตัวเลือกเหรอ ก็มีเข้ามาเยอะในกลุ่มนี้ก็มีคนดีนะ แต่10ดาบเข้ามาก็คือแบบปฏิเสธไปอะคุณอาจจะทำใครเจ็บ หรือบางทีคนที่คุณปฏิเสธไปอะกลายเป็นศัตรูของคุณด้วย ก็คืออารมณ์พาลน่ะ อารมณ์พาลประมาณว่าจีบคุณไม่ติดแล้วพาลใส่คุณอย่างเงี้ย ก็ต้องให้ระวังนะ ให้ระวัง ให้ระวังว่า มันจะมีประเภทที่แบบว่าทำดีหวังผลกับเราอะ เป็นพวกที่คาดหวังอะไรในตัวเรานะคะ แต่พอเราปฏิเสธ ในเรื่องของสถานะอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะเอาในสิ่งที่เขาพยายามให้เราอะมาทวงบุญคุณก็ได้นะ ธาตุลมต้องระวังจุดนี้เด้อ แล้วคุณจะเจอใครที่ถูกใจคุณไหม จะมีใครสักคนเข้ามาแล้วทำให้ธาตุลมถูกใจบ้างได้ไหม ธาตุลมขี้หงุดหงิดนะช่วงเนี้ย มาดูซิ จะมีใครเข้ามาแล้วทำให้ธาตุลมรู้สึกแบบ ถูกใจไหม เด็กเหรียญนะ จะมีไหมจ๊ะ มีไหมจ๊ะ มีไหมธาตุลม มีสักคนไหม ธาตุลมออกแนวลักษณะเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยชอบให้ใครเข้าหาป่ะ แต่ถ้าถูกใจใครเดี๋ยวเข้าหาเอง ธาตุลมจะเป็นแบบนั้นมากกว่า นะคะ ไม่รู้ว่าคุณรู้สึกว่าคนที่เข้าหาคุณเยอะๆมันไม่มีเสน่ห์ไงไม่รู้ว่ามันดูแบบ มันดูไม่น่าท้าทายเหรอ <chuckles> คือเดี๋ยวคุณค้นหาของคุณเอง อารมณ์ประมาณนั้น เดี๋ยวถ้าฉันชอบ ฉันถูกใจ เดี๋ยวฉันลุยเอง ธาตุลมจะเป็นอย่างนี้เลย และธาตุลมถ้าอยากได้ใครคุณต้องได้ด้วย คุณเป็นคนแบบนี้ ถ้าคุณเล็งใครไว้นะ ในเป้าหมาย ถ้าคนนั้นเป็นเป้าหมายในใจคุณ ในความรู้สึกของคุณ แล้วคุณชอบมาก คุณจะมีศิลปะในการเข้าหาเขา และไม่ได้เป็นการเข้าหาตรงๆนะ มันเป็นการเข้าหาในแบบที่เขาคนนั้นน่ะจะตกหลุมรักคุณแบบไม่รู้ตัวด้วยเหอะ นี่คือคนธาตุลมนะ บอกไว้ก่อน ธาตุลมอะเวลาชอบใครไม่จำเป็นจะต้องจีบแบบออกตัว แบบเป็นการจีบแบบเนียนๆอะ แล้วคนนั้นก็ รู้สึกตกหลุมรักธาตุลมเฉยเลย แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีใครที่คุณรู้สึกใช่ไง ส่วนใหญ่อะคุณจะเจอแต่คนเข้าหา แต่คุณจะเจอใครที่คุณอยากเข้าหายังไม่มี แต่ไม่แน่อีก6เดือนข้างหน้า อาจจะมีก็ได้ นะคะ เป็นไปได้ที่จะมี อ่ะ ฉะนั้นเรามาดูกันก็แล้วกันว่า อีก6เดือนข้างหน้า จะมีใครเข้ามาหาคุณไหม อ่ะทั้งคนถูกใจไม่ถูกใจเอารวมๆเลยอ่ะมาดูซิว่าอีก6เดือนข้างหน้าจะมีใครสักคนเข้าหาธาตุลมไหมคะ มีไหมเอ่ย6เหรียญมานะจ๊ะ มีนะ แฮงแมน มีคนเข้าหาธาตุลมไหม มีคนเข้าหาธาตุลม แต่ธาตุลมไม่ให้ใครสมหวังกับคุณทั้งนั้นน่ะ คนที่เข้าหาคุณน่ะ เคยเปิดใจแล้วไง เปิดใจเปิดโอกาสแล้วมันไม่รู้สึกรักมันก็ไม่อยากฝืนไง คือถ้าความรู้สึกคุณไม่อยากไปต่อคุณจะฝืนไปเพื่ออะไร ให้เขาแบบมาทำดีกับเรา มันเท่ากับเราไปให้ความหวังเขาแล้วคุณก็ไม่ชอบอะไรอย่างนั้นน่ะ ถ้าเขาจะทำดีกับเราแบบไม่หยุดนั่นแปลว่าคุณไม่ได้ร้องขอ เขาให้คุณเองอะ เขาพยายามที่จะทำดีกับคุณเอง คุณไม่เคยร้องขออะไรเลย นะคะ แต่เขาก็ยังพยายามจะทำ แล้วคุณก็เป็นคนที่เหมือนกับ ถ้าใครทำดีกับคุณเนาะ คุณก็ไม่กล้าปฏิเสธน้ำใจอะไรของเขามากนักหรอกนะคะ ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติอะ แต่ถ้าเขาเป็นคนดีแบบนั้นจริงๆอะ เขาจะไม่เอาเรื่องนี้มาเป็นบุญคุณเด็ดขาด อะไรในสิ่งที่คุณไม่ได้ร้องขอแล้วมายัดเยียด หรือพยายามมาให้อย่างเงี้ย ไม่สามารถทวงเป็นบุญคุณได้นะจ๊ะ มันจะต้องเป็นสิ่งที่เขาให้ด้วย ความเต็มใจอะ หรือการมีน้ำใจจริงๆอะ แล้วคุณจะเจอแบบนี้บ่อย เจอพวกแบบสายเปย์บ่อยมาก สายทุ่มเทอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็ดีกับคุณจริงๆนะคะ บางคนเขาก็ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนอะ ถ้าคุณไม่ได้โอเคกับเขานะคะ มันก็ยังมีในลักษณะเป็นมิตรภาพดีๆ เป็นเพื่อนกันไป เป็นพี่น้องอะไรกันไปก็ว่ากัน แล้วแต่สถานะที่คุณจะมอบให้ได้อะนะ แต่บางคนน่ะกลายเป็นศัตรูของคุณไปเลย นะคะ ก็เอาเรื่องนั้นไปเป็นความดีความชอบเป็นบุญคุณ อาจจะไปพูดกับคนอื่นไปเพื่อให้ตัวเองดูดีอ่ะ คุณก็จะเจอประเภทนั้นนะ คุณก็จะดูกลายเป็นตัวร้ายไปอีก ในสายตาคนอื่นไปอีก ขอดู3ดาบ 1ถ้วย 1ถ้วยเด็กถ้วย โอ้ จะมีใครเข้ามาให้ธาตุลมถูกใจไหม มีแต่คนถูกใจธาตุลมแฮะ ธาตุลมคุณไม่โอเคกับใครจริงๆหรอ คือ หัวใจยังไม่ว้าวุ่นยังไม่มีใครเข้ามาป่วนใจคุณได้อะ <chuckles> โอเค คือสไตล์คนที่คุณจะชอบน่าจะเป็นสไตล์คนที่ไม่ได้เข้าหาคุณก่อนปะเนี่ย เหมือนคุณ เดี๋ยวคุณจะถูกใจของคุณเอง ถ้าคุณชอบคุณชอบของคุณเอง ธาตุลมเขาไม่เหมือนใครซะด้วยสิ อ่ะเดี๋ยวดูซิว่าแล้วจะมีใครที่ทำให้คุณรู้สึกถูกใจไหม อ่ะถามกันอีกรอบสิ แบบว่าเข้ามาเขย่าใจธาตุลมอ่ะมีปะ Lover มามีนะ กวางว่าต้องมีแน่เลย The Sun คิดว่ามีแล้วก็น่าจะเป็นเป้าหมายของธาตุลมอะ Death นะคะ มีเว้ยเฮ้ย เหลือเชื่อ 5 ไม้ แล้วเขาเป็นใครอะ คนที่ไม่ action คนที่ดูนิ่งๆเหรอ เหมือนจะเข้าหาก็ไม่เข้าหาธาตุลมเนี่ย เหมือนดูเขาจะเข้าหาเรานะ แล้วเขาเหมือนพยายามทำตัวคาดเดา พยายามทำตัวให้คุณ ค้นหาตามหาคำตอบ ประมาณเนี้ย ทรงมานิ่งๆอะ คือธาตุลมจะชอบความไม่ชัดเจนเหรอ ชอบความอะไรที่มันคลุมเครือ อย่างเงี้ย เนี่ยคุณจะไปตกหลุมรักคนที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ย คนที่เขาดูเย็นๆ ดูชาๆ ยังไงไม่รู้ ดูนิ่งอะ ดูไม่ค่อยมีจิตวิญญาณเท่าไหร่ รักก้อนหินก้อนนั้นจังเลย ฉันชอบก้อนหินก้อนนั้นนะ อยากให้ก้อนหินนั้นนะ มีจิตวิญญาณ เดี๋ยวจะปลุกเขาขึ้นมาเอง ปลุกพลังชีวิต ให้เขามีชีวิตเองอย่างนี้หรอ ความรักของคนธาตุลมอาจจะมาแปลกๆ ขอดูไพ่ เดทหน่อยสิ ขอดูไพ่เดทหน่อยนะคะ พลังงานไพ่เดทคืออะไรเอ่ย ธาตุลม เดทคืออะไรคะ Strength Empress นะคะ เป็นคนที่ธาตุลมจะเป็นฝ่ายเข้าหาเอง แล้วก็ทุ่มเทเองนะเนี่ย ธาตุลมเป็น ยังไงล่ะ ธาตุลมใจเย็นๆก่อนนะเนี่ย เดท โอ้โห Strength เนี่ย เหมือน เนี่ย เหมือนคุณพยายามจะเข้าหาเขาเองนะ คนคนเนี้ย เป็นคนที่คุณถูกใจมากๆเลย แล้วคุณอยากได้เขามานานมากแล้วอะ หรือถ้าเป้าหมายจะมาใหม่ในอนาคตข้างหน้าอีก6เดือนนะ เนี่ย เดี๋ยวจะมีคนที่ทำให้คุณรู้สึกคุณอยากจะ กลายร่างเป็นคนที่กระตือรือร้นน่ะ เป็น extrovert ขึ้นมาเลยจาก introvert กลายเป็น extrovert นะคะ เหมือนแบบมีพลังชีวิต มี energy ที่แบบอยากจะพุ่งหลาเข้าไปจีบเขาเลยนะคะ คือไม่สนใจ no สน no care ว่าเขาจะชอบเราหรือไม่ชอบ เอาเป็นว่าถ้าคุณถูกใจแล้วพร้อมเคาะประตูหน้าบ้านเขาเลยค่ะ จะเป็นแบบนั้น คนคนนี้จะมีลักษณะยังไงอะคนที่ เข้ามาเขย่าใจธาตุลมได้จะต้องเป็นคนที่มีลักษณะยังไง ขอลักษณะ ของคนคนนั้นหน่อยซิ 6ไม้เท้าเขาดูดีเนาะ ลักษณะของเขาเป็นคนฉลาดประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วด้วยนะคะ เขามีพลัง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากอยู่ใกล้อยากทำความรู้จักอะเป็นคนวางตัวดีมีโปรไฟล์ที่ดี ดูไม่ค่อยสนใจธาตุลมเท่าไหร่หรือบางครั้งเขาก็ดูเหมือนจะชอบเราป่ะ5เหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่เด็กดาบ เหมือนจะทำท่าเข้าหาธาตุลมนะอย่างที่บอกไปแต่ก็ไม่ได้เข้าหาตรงๆ อาจจะเป็นการมาส่องมาดูแต่ไม่ได้มี action อะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะทำให้เราสงสัยอยู่ตลอดเวลาว่ามาดูทำไมวะ มันเริ่มต้นจากความสงสัยนะคะ จากความคาใจในการกระทำของเขา เขาไม่ได้เข้าหาคุณตรงๆ แต่ไอ้คนที่มันเข้าหาคุณตรงๆ คุณไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นไง ไม่ได้รู้สึกว้าว คือเขาก็เปิดหน้าไพ่ให้คุณเห็นหมดเลยว่าเขาชอบคุณยังไง เขาก็แสดงออกมาอย่างนั้น แต่คนที่คุณจะไปชอบอะ เขาจะไม่ได้เข้าหาคุณตรงๆแบบนั้นน่ะ แต่เขาจะมีพลังอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากหาคำตอบในตัวเขา หรืออยากจะค้นหาคนคนนี้ค่ะธาตุลม 5เหรียญเห็นปะ เขามีการสื่อสารกับคุณนะ แต่เป็นการสื่อสารแบบพลังนิ่งๆอะ พลังเงียบๆนะคะ ธรรมดามากๆเลย แต่ธาตุลมคุณจะชอบแบบนี้ น่าจะมาในลักษณะแบบคนแอบชอบ หรือบางทีเขาอาจจะสื่อในลักษณะเหมือนแอบชอบคุณ แต่เขาไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันกลายเป็นความสงสัยที่คุณค้างคาใจว่าเขาชอบเราหรือเปล่า แล้วคุณอาจจะติดกับการตามหาคำตอบนั้นมานานปะ มันก็เลยเป็นความรู้สึกชอบเขาขึ้นมาเลย เนี่ย กวางจะบอกว่าความรักธาตุลมอ่ะ มันจะเกิดจากแบบ แพทเทิร์น รูปแบบแปลกๆนะคะ เขาจะ action ยังไงอะคุณ ถ้าเขาเข้ามาแล้วอะ เขาจะ action ยังไงกับธาตุลม ถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาจะ action ยังไงกับธาตุลม อัศวินดาบนะคะ อัศวินดาบ6ถ้วย 2ดาบ เห็นปะ เขาก็เข้าหาคุณนะ แต่เป็นการเข้าหาไม่ชัดเจนจริงด้วยอะ เขาเป็นคนที่ดูจังหวะจะโคนนะคะ เป็นคนที่ ดูสถานการณ์ดูเหตุผล ไม่ตรงฉิน ไม่คลั่งรัก ไม่แสดงออกถึงความคลั่งรัก เนี่ย เข้าหาแบบวางตัว เข้าหาแบบไม่ทิ้งศักดิ์ศรี ไม่ทิ้งคุณค่าในตัวเอง แต่บางคนเข้าหาธาตุลมถึงกับยอมอะ ยอมคุณทุกเรื่องอะไรเงี้ย หรือคือคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่น่าตื่นเต้น มันดู ไม่ฉลาดอะ คือธาตุลมคุณเป็นคนที่ชอบคนฉลาดในการเข้าหามากกว่า แล้วคนเนี้ยจะเป็นคนที่มีฟอร์ม อาจจะเป็นคนที่ดูแบบมีอีโก้ป่ะ ดูน่าท้าทายดี ดูได้มายากอย่างเงี้ย แต่ธาตุลมต้องได้ ธาตุลมเป็นคนที่อยากได้ใครเราต้องได้จ้ะ คุณเป็นคนแบบนี้ ต่อให้คนคนนั้นน่าจะดูยาก โปรไฟล์เขาถึงยากแค่ไหน คือธาตุลมเอาอยู่หมดนะ เอาชนะใจได้หมดเลยค่ะ แล้วจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณทั้งคู่ ได้ทำความรู้จักกัน อาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณทั้งคู่ได้มีโอกาสรู้จักกันคะธาตุลม Temperance นะ Temperance ราชาดาบ เหตุการณ์แบบไม่ได้ตั้งใจอะ เก็บเป็นความรู้สึกเอาไว้อะ เริ่มแรกเลยมันจะเกิดจากการตั้งเป้าหมาย หรือคุณหมายหัวคนนี้ไว้ก่อน <laughs> Temperance เนี่ย ฉันชอบคนเนี้ย ราชาดาบนะคะ มีเป้าหมายนะ The Fool มา แต่ก็เป็นความสัมพันธ์แบบปล่อยๆอะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์แบบติดตามวิ่งไล่ตามอะไรมันไม่ใช่นะ แต่ ถ้าจะมีการเข้าไปจีบหรืออะไรอะมันมีการวางแผน มีการวางแผนคือธาตุลมจะเป็นนักวางแผนอยู่แล้วฉันอยากได้คนคนนี้คือธาตุลมจะวางแผนเลยมันจะมีการวางแผนเอาไว้อยู่ในใจลึกๆนะคะคือความชอบมากๆของคุณอะมันจะเป็นแรงขับเคลื่อนแต่ว่า มันจะไม่ใช่การแสดงออก ที่สื่อถึงการคลั่งรักคือธาตุลมคุณจะไม่ทำ คือธาตุลมจะไม่เปิดจุดอ่อนแต่ เหตุการณ์ที่จะทำให้คุณได้แบบคุยๆหรือคบๆกันน่ะมันมาจากความรู้สึกเซนซิทิฟของคุณน่ะ มุ่งเป้าไปที่เขาอะ เอาเป็นว่ามันจะมีแผนการอะไรบางอย่างก็แล้วกันที่ทำให้คุณกับเขาได้สื่อสารกันน่ะ เนี่ยเห็นเปล่าโอ๊ย2ถ้วยความรักความรักแบบเงียบๆเหรอ ความรักที่แบบว่ามันอยากจะแสดงออกไปตามความรู้สึกนะแต่ว่าอีโกมันก็ค้ำคอศักดิ์ศรีมันก็ต้องมีอะค่ะ แต่ถ้าธาตุลมชอบใครมากๆเนี่ยคุณทิ้งอีโกได้หมดเลย ธาตุลมก็จะพยายามทำให้เขาตกหลุมรักคุณก่อนอะ เป็นคนที่วางบอมเปล่าธาตุลมเป็นคนวางบอมก่อนนะเนี่ย ดูท่าแล้วนะคะน่าจะเป็นธาตุลมอะที่เข้าหาเขาก่อนสู้ไม่ถอยด้วยนะธาตุลมสู้ไม่ถอย คุณไม่ได้สนใจว่าใครจะเป็นคู่แข่งคุณเพราะคุณไม่ได้มองใครเป็นคู่แข่งเพราะคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะว่าคุณมีดี คุณมีดีในแบบของคุณไม่เคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ กับคนอื่นน่ะค่ะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จ กับความรักในสิ่งที่คุณอยากได้ใครมาแล้วคุณต้องได้อะ ธาตุลมเป็นคนแบบนั้นนะจ๊ะ อัศวินถ้วยอะธาตุลมเป็นคนเล่นเกมความสัมพันธ์เก่งแต่ การเล่นเกมของคุณมันอาจจะเป็นแค่ช่วงแรกอะแต่ถ้าคุณรักใครจริงแล้วอะคุณมักจะทุ่มเทนะ ประมาณนี้ เนี่ยมันจะแสดงออกถึงความรักไปเลยความจริงใจ และสรุปจะได้มีแฟนไหมภายใน6เดือนเนี่ย ความสัมพันธ์ดูแปลกๆดี4ถ้วย มีโอกาสได้เป็นแฟนกับใครสักคนไหมเนี่ย Emperor มีโอกาสจีบติดนะ มีโอกาสจีบติดเหมือนกัน1ดาบเนี่ยประสบความสำเร็จแต่ความสัมพันธ์ที่คุณจะเข้าไปจีบเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะธาตุลมเขาอาจจะเป็นคนที่ ดูนิ่ง ดูคาดเดาอะไรยากเหมือนกันนะคะแต่สุดท้ายมันเป็นไพ่1ดาบเข้ามาแต่สุดท้ายคุณจะชนะใจเขาด้วยใช้การกระทำเวลาความจริงใจ เนี่ยเอาเป็นว่าตอนนี้คุณหมายหัวใครไว้นะคะคุณมีใจให้ใคร คุณจะประสบความสำเร็จนะ บอกแล้วไง keyword ของคนธาตุลมอยากได้ใครต้องได้คุณอยากได้อะไรคุณจะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้มาแต่ถ้าสิ่งนั้นอยู่ในรูปแบบของ ศีลธรรมอันดีงามด้วยนะในความถูกต้องด้วยนะถ้าธาตุลมเอาไปใช้ในทางที่ดีมันจะดีเลยอะ อย่างเช่นถ้าเขาโสดแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบเขาเขาอาจจะแบบ ไม่ได้ชอบเราตั้งแต่แรกหรือถ้าเขามีความชอบเราจริงๆเขาอาจจะไม่ได้มากพอถึงขนาดจะจีบเราก่อนอะแต่ธาตุลมจะเริ่มก่อน1ดาบมาแล้วเนี่ยมันเป็นไพ่ของชัยชนะอะค่ะ โอเค ทีนี้มาดูราศีที่เกี่ยวข้องกันดีกว่า มีชาวเมษนะ มีชาวมังกร มีชาวมีน มีชาวตุล มีชาวพฤษภ มีชาวธนู มีชาวพิจิกนะคะ พิจิกสิงห์ มิถุนนะ กรกฎ ราศีอะไรอีกไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ แป๊บนึงสักครู่กันกุมนะคะ นอกนั้นราศีธาตุอะไรก็ได้ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย